สวัสดีครับผม Hanif ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง The Hanif Vlog นะครับ โอเคครับทุกคนคือวันนี้ผมก็มีของเล่นมาใหม่นะครับ คือว่าผมสั่งมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ ไมค์นะครับทุกคน ไมค์นี้ผมซื้อมาประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ไม่มีแบรนด์ด้วย เป็นไมค์ไร้สายนะครับ ตัวส่ง 2 ตัว ตัวรับ 1 ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดแบบของด้านในอยู่ด้านนอกเลยนะครับ 1 2 3ปุ๊บ นี่นะครับทุกคน นี่เป็นไมค์ไร้สายนะครับ นี่เป็นไมค์ไวเลส น่าจะไวเลสอ่ะ นี่ K9 นะครับ แล้วก็ภาษาจีน <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า wireless microphone นะครับ นี่เป็น wireless microphone นะครับ K9 โอเค เดี๋ยวเราที่ผมสั่งก็คือ Type C นะครับ มันจะมี Type C กับของ iPhone อ่ะ ใช่ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ มา นี่นะครับ เปิดเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่เป็นไมค์ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่ทุกคน โอ้ นี่นะครับทุกคน นี่ก็คือตัวรับ แล้วก็นี่ก็คือตัวส่ง เป็นไมค์นะครับ 2 ตัว นี่ แล้วก็มีที่ชาร์จ เดี๋ยวให้ดูที่ชาร์จ นี่กล่องสวยอยู่นะครับทุกคน คือสวยอยู่นะครับ คือราคาผมซื้อมาประมาณ 600 บาทนะครับ สำหรับใครที่อยากทำ YouTube แล้วก็มีงบน้อยก็ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่เทสเสียงนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสนะครับ นี่นะครับทุกคน อุปกรณ์ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มีสายชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็มีตัวรับ แล้วก็มีตัวส่ง 2 ตัวนะครับ ที่ผมซื้อของนี้ก็คือมีตัวส่ง 2 ตัวนะครับ แต่ว่า ในการใช้งานคือผมยังไม่รู้นะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองด้วย จะมาลองเทียบกับของที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้ด้วย ว่าเสียงไหนดีนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลองเสียบไมค์นี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มา
1 hour later.
โอเคครับทุกคน คือตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ทักไปถามเจ้าของร้านนะครับ ทาง Shopee นะครับ ว่าทำไมเชื่อมต่อไม่ได้ เขาก็สอนนะครับ สุดท้ายเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ก็คือเขาบอกว่าสั่งให้ส่งกลับนะครับ ก็เลยต้อง โอ้โห ต้องไปส่งกลับอีก ใช้เวลานานอีกนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวถ้าของใหม่มาถึงเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวไปตอนที่ของมากันเลยนะครับ ไป โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ 5 วันนะครับ คือวันที่ถ่ายวันนั้นคือวันที่ 9 นะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 15 แล้วนะครับ ผ่านมาประมาณ 5 วันนะครับ เพิ่งได้ของนะครับ นี่แล้วก็ได้ของมาของเดิมด้วยนะครับ ไม่ใช่ของใหม่นะครับ ของเดิมก็เขาบอกว่าคือใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่าผมลองเชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อไม่ได้ครับทุกคน เชื่อมต่อไม่ได้ คุณสมบัติของเขาก็คือรับสัญญาณได้ประมาณ 20 เมตรนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อง่าย แล้วก็ใช้ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลยนะครับ คือผมก็เชื่อมต่อไม่ได้นะครับ โทรศัพท์ผม Samsung A52 5G นะ เชื่อมต่อไม่ได้ ก็เลยแอบเสียดายนิดนึงนะครับ คือ 600 กว่าบาทเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาบอกเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือเชื่อมต่อไม่ได้ครับทุกคน จะให้ทำไงนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อรุ่นที่ดีกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูไมค์ที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ ทุกคนว่าผมใช้ไมค์อะไรอยู่นะตอนนี้นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนผมใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ ดูกล่อง ราคา 600 กว่าบาทนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ นี่เป็นไมค์เดี่ยวนะครับ แล้วก็มีสาย ซึ่งผมใช้มาประมาณ ครึ่งปีได้ไหมน่าจะครึ่งปีนะครับ ผมใช้มา โหคือสุดยอดมากเลยทุกคน ไมค์นี้ ซึ่งยี่ห้อเขาก็ดีนะครับโมลิซ่า ดีมากเลยทุกคน โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา และอีกอย่างอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คลิปหน้าจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ